สวัสดีจ้า วันนี้พี่เวท อ่า จะมาทำ แตงโมไหมแตงโมมีประโยชน์นะตรงแตงโมตรงที่เปลือกมันนะจ๊ะอย่าไปทิ้งเด้อ เปลือกที่มีสีขาวๆกับสีเขียวๆที่จะติดกันกับสีแดงๆนี่นะนะเนี่ย ประมาณนี้นะ มีประโยชน์ต่อสุขภาพมีประโยชน์ต่อร่างกายมาก วิตามินซีตรงนี้เยอะมาก ช่วยร่างกายของเราได้ตอนนี้พี่เวทก็ ตำพริกกระเทียม อ๋อตำพริกกระเทียมแล้ว แล้วก็ใส่ลงไป ทำง่ายไม่ยาก เปลือกแตงโมนี่เราจะใช้แกงก็ได้ แล้วก็ใช้มาทำเป็นส้มตำก็ได้อันนี้น้ำมะขามเปียกใส่ลงไป โอเคจะสองช้อน แล้วก็ใส่น้ำปลาแดกลงไปเด้อ ถ้าใครไม่กินน้ำปลาร้าใส่น้ำปลาก็ได้ สำหรับผู้ที่กินเจก็ใส่เกลือก็ได้ พี่เวทไม่ได้ใส่อะไรมากมายแค่นี้แหละ สมัยก่อน สมัยเป็นเด็กเนาะ พ่อแม่พ่อแม่จะพา ซื้อแตง ซื้อแตงโมแล้วก็ ไปทำกินอยู่นาเนาะ ลงนาดำนานะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ก็ไม่ได้คิดว่าเป็นอดเป็นอยากดอก หากแต่ว่า เราเอาเปลือกแตงเนี่ยที่เหลือนี่นะที่กิน กินแดงๆมันเสร็จแล้วเราก็เอาเปลือกแตงที่เหลือขาวๆน่ะแล้วก็มาขูด คลุกใส่ อ่าน้ำปลาใส่ พริกป่นใส่ชูรสกินเนาะ ปานนั้นก็แซ่บหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ไม่ได้คิดถึงว่ามันมีประโยชน์ไหมก็รู้แต่ประโยชน์อย่างเดียวว่าคือกินอิ่ม แล้วก็สามารถที่จะ เอ่อกิน กินอร่อยกินง่ายกินเป็นส้มตำไปเนาะ แต่ทุกวันนี้ ทางการแพทย์ก็บอกมาแล้วว่า มันมีประโยชน์มากต่อสุขภาพเราเพราะว่าวิตามิน วิตามินซีไปอยู่ตรงที่เปลือกขาวๆมันอะมีส่วนเยอะ นี่ก็กินง่ายๆพี่น้องเอ้ยจังซี่ละนี่ แค่นี้ก็แซ่บแล้วพี่น้อง แค่นี้ก็แล้วคาบแล้วจ้ะ อืม แซ่บอยู่จ้ะ ซ้ำนี่ก็กินได้แล้วจ้า ง่ายๆ นี่นะ อาหารมื้อพิเศษ อาหารมื้อพิเศษ ที่ดีต่อสุขภาพ วันนี้แหละจ้า นี่ กินซ้ำนี่แหละเด้อพี่น้อง นี่จ้า มาเด้อจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้า